สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax ห้าสามศูนย์ นะครับ คันนี้เป็น Tmax ห้าสามศูนย์ โมเดลแรกก็คือตัวโมเดล สองพันสิบสอง นั่นเอง นะครับ ก็ Tmax ห้าร้อย ที่ขายในบ้านเราก็ออกสตาร์ทที่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็รุ่นที่สองที่นำขายในบ้านเราก็จะเป็นโฉมนี้เลยเป็น ห้าสามศูนย์ ปี หนึ่งสอง ครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยครับ รถสวย รถสีเดิมนะครับ สีขาว นะครับ ก็คือเป็นเดิมโรงงานนะครับ คือตัวปี สิบสอง เนี่ยจะเป็นสีขาว แล้วก็หน้ากากก็จะเป็นสีออกเป็นดำ ดำด้าน ล้อเนี่ยจะออกเป็นสีออก เกนะครับ เป็นสีออกเกแบบออกทองทองเข้มๆ อันนี้คือเดิมมันเลยนะครับ คันนี้นะครับมีของแต่งนะครับ มีของแต่งหมกอยู่ด้านใน อันดับแรกเลยถ้าเห็นรถเนี่ยตัวรถค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับ ก็คือคันนี้ใส่ชุดโหลดหน้าหลังเรียบร้อยแล้ว ก็ในยุคสมัยก่อนเนี่ยตอน T-Max เข้ามาใหม่ๆเนี่ยตัว ห้าร้อย เนี่ยผมขายชุดโหลด ได้ดีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ชุดโหลดขายดีมาก เพราะว่าด้วยสรีระของตัวคนไทยเองก็ชาวเอเชียเองเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้น คนที่ขับรถ T-Max ในยุคนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาโหลดกันที่ร้านสักส่วนใหญ่นะครับ ชุดโหลด ตัวนี้ขาตั้งคู่ ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ตัดออก นะครับ ทะเบียนมีนะครับ ทะเบียนกรุงเทพพอดีคันนี้เดิมเป็นลูกค้าเอามาเทิร์นรถที่ร้านไปนะครับ แล้วก็เขาขอเลข หกเก้า เอาไปใส่คันใหม่เขาด้วย ก็เลยผมก็เลยต้องถอดป้ายเตรียมคืนเขาไป นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเขาก็จะสลับป้ายอื่นมาให้ คันนี้ แน่นอนนะครับ ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าหลังเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนได้ยางใหม่ แล้วที่บอกว่ามันหมกเม็ดเนี่ย กระจกมองข้าง Rizoma อันนี้คือ กระจกแท้นะครับ กระจกแท้ต้องบอกว่าตัว Rizoma ทรงนี้เนี่ยหาในปัจจุบันเนี่ยหาค่อนข้างยากแล้ว แล้วก็เป็นกระจกที่มีสัญลักษณ์รูป ไม่รู้จะเห็นไหมสัญลักษณ์รูปน้ำนี่ ตรงหน้ากระจก ก็คือมันจะป้องกันน้ำเกาะกระจกนั่นเองนะครับ ตัวนี้คู่นี้สมัยก่อนขายเป็นข้างนะ ข้างนึงอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่รวมกับอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นี้รู้สึกจะ สองพันเก้าร้อย ของตรงรุ่นของ T-Max เลยนะครับ ตรงรุ่นของรุ่นนี้เลย ชิวหน้าชิวเดิมนะครับ ชิวเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ แล้วก็ชิวยังใสอยู่ ต้องบอกว่ารถสภาพดีนะนะ ต้องถือว่ารถสภาพดีเลย รถไม่มีชนไม่มีล้ม จะมีตำหนิที่ผมเห็นเนี่ยและที่ผมล้างรถเนี่ย ก็จะมีตรงตรงนี้ ไม่รู้เห็นเปล่า คือเดิมมันมีสติกเกอร์อยู่ แล้วก็พอแกะออก แลกเกอร์มันหลุดไปด้วย เขาน่าจะติดไว้นานแล้วอะสติกเกอร์ ก็อย่างที่ว่านะ มันก็รถปี สองพันสิบสอง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็ กี่ปีแล้วอะ ปี สองพันสิบสอง ยี่สิบเอ็ด เยอะอยู่นะ แต่ว่าเดิมยังคงสภาพได้อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็บางกันร้อนท่อมีรอยนิดหน่อย อันนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ทำสี ก็โดยรวมผมว่ารถมันโอเคนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ ราคาเร้าใจมาก ผมขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเนี่ยมันไปบ้วนเปี้ยนแถวตัว T-Max ห้าร้อย แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน คันนี้คุ้มตรงไหน คุ้มตรงคุณได้ชุดข้างของ Malossi ชุดเต็มก็คือ Overlens ทั้งชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดชาม ชุดเม็ด ชุดสปริงคลัตช์ ชุดแหวนรองสปริง ชุดชาม torque ชุดชามใบพัด แม้กระทั่ง สายพานก็เป็นของ Malossi ทั้งชุดนะครับ แล้วก็ คุ้ม คันนี้คุ้ม เพราะว่าชุดนี้เนี่ยราคาขายที่ร้านผมเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น บาทแล้ว เพราะว่าชุด Overlens เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย สายพานรุ่นนี้อีกก็อยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ สี่หมื่น แล้ว และมีกรองอากาศแต่งของ Polini อยู่ด้วย กรองอากาศแต่งเนี่ยก็คือมันมันก็เหมือนกับ เค เอ็น เอ็น นะครับ ก็คือถอดสามารถถอดล้างได้ตลอดอายุการใช้งาน เป็นกรองสแตนเลสนั่นเอง แล้วก็คันนี้เข้ามาผมตรวจเช็คทำความสะอาดชุดขับเคลื่อนเรียบร้อย แล้วก็ อ่าซีลปั๊มน้ำมีซึมผมก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว อยู่อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปถ้าติดตามใน Facebook ผมก็จะเห็นคันนี้ตอนที่ก่อนที่จะผมถ่ายคลิปเนี่ยจะมีลงรูปไปอยู่ว่ามีการ service อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ที่ร้านรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ สามเดือนไม่จำกัดระยะทางนะครับ มีปัญหาเอาเข้ามาที่ร้านนะครับ ไม่ใช่มีปัญหาแล้วเอาไปเข้าร้านอื่น นะครับ ซื้อที่ไหนมาทำที่นั่นครับ จบง่ายสบายใจกว่าเยอะนะครับ เพราะไงเราก็มีประกันอยู่แล้ว แล้วก็ที่ร้านผมเองผมก็ไม่ได้ เพิ่งจะมาเปิดร้านขายนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะครับ ที่ขายเกี่ยวกับบิ๊กสกูตเตอร์ โอเค ก็ คุ้มมาก คันนี้คุ้มมากนะครับ ชุดกระจกเนี่ย หมื่นห้า หมื่นหก ชุดข้างข้างในเนี่ย Malossi เนี่ยอยู่ สี่หมื่น นะครับ คันนี้ขาย หนึ่งเก้าเก้า เท่ากับราคารถจริงๆมันอยู่ หักของแต่งไปเนี่ยมันเหลือแค่แสนต้นๆเองนะ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ Bridgestone Battlax คุ้ม กุญแจครบสองดอก เดี๋ยวให้ดูสภาพ พวกสวิตช์เนี่ย เห็นไหมครับว่า ยังชัดอยู่นะครับนะครับ ยังชัดอยู่ก็แสดงถึงอะไร แสดงถึง คันนี้ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ ถ้าจอดตากแดดเนี่ย พวกคอนโซลพวกนี้มันจะซีดนะครับ มันจะซีด มันจะไม่ดำมันอย่างนี้ แล้วก็สวิตช์พวกนี้ มันก็จะ เลือนลางนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่าสัญลักษณ์ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ คมชัด นะครับ คมชัดมาก นะครับ คมชัดหมดทุกอย่าง แล้วก็ ฝากระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยยังไม่มีร่องรอยของน้ำมันเบรกซึมเลยนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าคันนี้สวยนะ อ่า ช่องเติมน้ำมันนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับอันนี้ขาวๆนี่เจ้าของเขาแต้มสีไว้นะเพื่อจะได้เห็นว่าเวลาปิดฝาน้ำมันของรุ่นนี้คนส่วนใหญ่ชอบไปปิดเราไม่เอา ลูกศรตรงกับลูกศร ไปงัดแล้วก็ทำให้มันติดเปิดยากอันนี้เจอหลายเคสสติกเกอร์เดิมจากโรงงานไม่ชอบไปลอกออกนะครับ คันนี้ก็มีหลุดๆไปบ้าง โอเคสปริงค้ำเบาะผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ใครที่บอกใครที่โช้คใต้เบาะมีปัญหา มาหาผมครับชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ไฟใต้เบาะเรียบร้อยนะครับเบาะเดิมสมบูรณ์หมด แล้วก็มีทะเบียนเดี๋ยวลูกค้าเขาขอกลับนะครับ book service นะครับครบนะครับเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับรถปีสองพันสิบสอง รถในเล่มสามมือนะครับภาษีไม่ขาดนะครับผม รถทะเบียนกรุงเทพ ข้างในก็น็อตเดิมอะไรเดิมหมด คุ้มครับคันนี้คุ้มก็แนะนำเลย อย่าตัดสินใจช้ารถพวกนี้สวยๆราคาดีๆเนี่ยมันปุ๊บปั๊บมันไปคิดนาน คิดนานไม่ได้เป็นเจ้าของแน่นอนโอเคครับผมแล้วก็ไงฝากติดตามร้านตะเบิลไปด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมก็สายตรงมาหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ